ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ เรียนท่านผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าคณะผู้บริหารจากดีป้าผู้บริหารจากหน่วยงานพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชน พี่ๆสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณสำนักงานใหญ่ดีป้าแห่งใหม่ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ Mim Pongsuda พรประภาค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่สำนักงานใหญ่แห่งใหม่แห่งนี้ รวมถึงทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางช่องทาง Facebook Live ของแฟนเพจดีป้าไทยแลนด์ด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ สำหรับงานของเราในวันนี้ต้องขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่งานแถลงข่าว เปิดแผนการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดีป้า Digital Intelligence ภายใต้แนวคิด Perform Better Think Faster and Live Better เพื่อยกระดับคนไทยอย่างรอบด้านและครอบคลุมทุกมิตินะคะ สำหรับงานของเราในวันนี้ค่ะ เราจะได้รับทราบแผนการดำเนินงานในปีหน้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าทางดีป้ามีแผนงานอย่างไรที่จะยกระดับคนไทย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพชีวิต หรือทางเศรษฐกิจที่เราเรียกได้ว่าปฏิเสธกันว่าเกี่ยวข้องกันอย่างปฏิเสธไม่ได้นะคะ และผู้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราว เปิดแผนการดำเนินงานของปีหน้าให้พวกเราได้รับฟังกันจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากท่านผอ.ใหญ่ของเราค่ะ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้มิมจะขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการใหญ่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ในโอกาสนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ